สมาชิกเพื่อนแถวมันเต็งประจำวันที่ 11 เดือนธันวาคม 2568 ก็จะเจอกันเช่นเดิมนะครับ ทีเด็ด 1 คู่ 1 ตัวในนั้นนะครับผู้ดินก็ฝากด้วยครับมีกลุ่มไลน์สแควร์แอดไลน์มาที่ไลน์ TD789 ข้างหน้าก็จะมีแอดนำมาด้วยกลุ่มวิเคราะห์เกมกีฬาฟุตบอลมวยเน้นกีฬาอื่นๆให้สมาชิกได้ลุ้นทุกวัน วันนี้นำมาฝากสมาชิกเช่นเคย 1 คู่ในนั้นศึกบอลยูป้าลีกนะครับ เที่ยงคืน 45 นาทีตามเวลาประเทศไทยระหว่างทีมนีสกับบราก้า ทั้ง ฟอร์มเจอกันเกมนั้นล่าสุดครับนีสบุกไปแพ้0-2 มาดูฟอร์มนัดล่าสุดของทั้ง 2 ทีมเจ้าบ้านนี้นะครับแพ้ทีมอองเช่ 0-1 ส่วนทีมเยือนบราก้า เอาชนะทีมฟามาริคาลไป2-1 มาดูบทวิเคราะห์ก่อนเกมของผมเลยกันครับมาดูฟอร์มเจ้าบ้านนีส5 นัดในรายการนี้นะครับแพ้รวด ไม่ชนะใครเลยนะครับ แล้วก็ 7 เกมล่าสุดทุกรายการแพ้ต่อเนื่องติดต่อกัน มาดูฝั่งทีมเยือนบาก้าบ้างนะครับผมก็ ในรายการนี้นะครับ 5 นัดชนะ 3 เสมอ 1 แพ้ 1 มี 10 แต้มนะครับ 5 เกมล่าสุดทุกรายการชนะ 4 เสมอ 1 ไม่แพ้ใคร ก็เจอกันเกมเดียวนะครับบาก้าชนะไป2-0 ราคาไม่ทีมเยือนบาก้าต่อในราคาปปแน่นอนครับผมนานตามฟอร์มนี้เป็นถือว่าฟอร์มตบไม่ชนะใครเลยนะครับฟอร์มค่อนข้างแย่ถึงจะไม่ได้เปรียบเตะในบ้านผมว่ามาก้าดูดีกว่า น่าจะชนะไปได้สำหรับค่ำคืนนี้นะครับมั่นใจบอลต่อครับต่อบาก้าในราคาปปผมมองชนะสำหรับค่ำคืนนี้พอชมที่กดติดตามด้วยครับที่ได้ไม่พลาดทีเด็ดต้องการเข้ากลุ่มคลิกลิงก์ด้านล่างได้เลยขอบคุณครับ